ไป ขวาล่างได้นะอ่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่แต่ตีโอจิมบูเยอะมากเลยนะ วันนี้น่าจะ
ใช่แต่มัน มันมันหนุกแหละแต่แบบอืม
ลองดูลองดูลอง เฮ้ยมีคนมาจุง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 ไปด้วยเฮีย
โดมอยู่ในโดมอยู่ใน Discord ป่ะไปไปทักบอกเขาหน่อยว่าหลายคนยังเข้า
มันมันหาแต่เรื่อง
ตอนตอนนี้
สนามหลักไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยน
ตอนนี้ใครสเกลใครสเกลที่เอ
อะไร
หนูอ๋อหนูตีบี
ใครพูดดังๆหน่อยนะ
หนูตีบีพี่
ไอโดม
อ่าแล้วใครที่เอ
เก้าโบเนี่ย
ไอโดมไอโดม
ว่าไง
สเกลเอให้หน่อย
ไหน
เออเดี๋ยวดูให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูส่วนโซนล่างให้
มองให้เห็นแล้วกันนะ
เสียงแม่งโคตร
เออ
เสียงแม่งโคตรงุงงิงเลยว่ะขอต่อยหน้ามึงทีได้ปะ
เฮ้ย
ขวาขวา
พี่หนูดูพี่ขุนดิ
โดมโดมไปดูโดมไปดูขวาล่างหน่อย
พี่
ขวาล่างได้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 
เออ ช่วยช่วยตีมอนก็ได้นะ
คุณไดบอกเสียงพี่นุ่มอยู่ไกลมาก
ได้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 
พี่นุ่ม
ฮะไกลเหรอ
โอเค โฟกัสครับยี่สิบวิยี่สิบวิ
เสียงไกลๆ <laughs> หนูผิดอะไรพี่ หนูผิดตรงไหน มาหนูเอาไม้จ่อปากอะอมไม้ไว้
ตีสี่ขึ้นกลางนะคะขุยเป็น damage นะ
อ่าเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับที่ที่เอครับ
เรารีบเอามอนนะ ยื้อให้ได้ยื้อคะแนนให้
อ่าหนูไข่หนูไข่หนูไข่ไปตี
ใช่ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
ฮะ
กับพี่คุณกันนะ
กลาง
อ๋อได้ได้ได้
ไปครับซ้ายล่างครับที่เอซ้ายล่างครับ
ไปก่อนมาเดี๋ยวเดี๋ยวดู
บีซ้ายบนครับ
ขุน พี่
ใครใครจะตีมอนที่เอใครจะตีมอนตีขวาล่างได้เลยนะ
ตีขึ้นกลางเลยค่ะรีบขึ้นเลย
โอเคผมถึงซ้ายล่างครับ
บีสี่ขวาบนนะ
เฮ้ยขวาล่าง
มาหนูมา
พูดผิดอีกแล้ว
ทีถึงแล้วร่วมมอนอันตีเลยค่ะร่วมมอนอันตีเลยนะ
หนูทำ
อ่าซ้ายบนถึงแล้วกดจิตอันติได้เลยครับผม
ร่วมอันตีเลย
ไปขวาบนลากๆมอนมาก่อนอย่าเพิ่งอันตีนะ ให้มอนมารวมกันก่อน
บีเข้าบีเข้าอันติได้เลย
กดบัฟอันตีได้เลยครับซ้ายล่างกดอันตีได้เลย
ซ้ายบน
โอ้โอ้ขวาขวาล่างหมดแล้วนะโอ้ขวาล่างหมดแล้ว
บัฟอันตีได้เลยครับ อ่าอ่าขวาล่างขึ้นมามามาเสริมเลยมาเสริมซ้ายล่างเลย
กดจิตกดจิตกดจิต
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไม่หมดแล้วเราถอย
ที่เอ
ขวา
ถอยกลับไปเอาฝั่งบ้านเรา
ที่เอตามโอ้ไปเลยครับ
ที่เอที่เอจากขวาล่างมาซ้ายล่างครับ
บีเอาให้หมดบีเอาให้หมด
มามาเติมหน่อยมาเติมหน่อย
โอเค
มาเราเอากองกองนี้
หมดหมดหมด อ่าบีดักหน้าบันไดครับ
โอเคตรง
หน้าบันไดเลยเพื่อน
อ่าตรง
โอเค
ตรงซ้ายล่างโอโอบวกเยอะนะ
บวกโยบวกโยบวกโย
ที่โอบวกเยอะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปช่วยซ้ายล่างนะคะเสร็จแล้วตีไปช่วยซ้ายล่าง
หมดแล้ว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 
ทำหมดแล้วเหรอ
บีเอาบีเอาหน้าบันได
ใช่ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเรา
เฮ้ย
อ่าดันไปทางหน้าบันไดครับที่เอ
หน้าบันไดตีแล้วกันค่ะ
ได้
อ่าเขาวิ่งกลับบ้านเขาวิ่งกลับบ้านครับเขาวิ่งกลับบ้านเขา
ใช่ใช่ดันไปทางหน้าบันไดครับที่เอ
ตีซีไป
วิ่งกลับบ้าน
ไป
ดักอยู่ดักอยู่
ซีไปหน้าบันไดเอ้ยเขาขึ้นกลางดีกว่า
ดัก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 ตัววิ่งครับดักตัวที่วิ่งกลับเลย
เขาไม่ได้วิ่งกลับบ้านโยเขาขึ้นกลางตีซีชนเลย
ขึ้นกลางอ่ะ
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเอาแต้มเอาแต้ม
อ๋อหัวเลดแน่เลยโอเคน่าจะเป็นหัวเลดแน่ที่พากลับบ้าน
เขาขึ้นกลางเราฆ่าให้หมดอย่าให้
แบบเขาตายอ่ะ
อย่าให้หนี
สองเลนเขามีสองเลนเหมือนกัน
อ๋อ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 กลางเยอะเปล่ากลางเยอะเปล่า
กลางไม่เยอะกลางไม่เยอะแต่กำลังกำลังไล่ฆ่า
อ่าที่ที่เอดันดันไปทางหน้าบ้านฝั่งเขาเลยครับ
เอาให้หมดเอาให้หมด
โอเค
บีบวกครับบีบวกไปบวกไปเก็บเกตอันตินะครับ
ดันไปเล่นเลย
ในวีวีเนี่ยเอาให้หมด
ผมเล่นไป
เขากลับบ้าน อ๋อ เข้าบ้านไปแล้วพี่
ต้องดังวันนี้หนูใคร
เอาเข้าบ้านไปแล้วไปอยู่สักที่เลยพี่
เออเขาเข้าบ้านไปแล้วทำไมเสียงมันต้องหลงเลยวะ
เข้าบ้านแล้ว เก้าขอหลงดิ นอกจากยังมีหลงปะหรือไม่มีละ
เดี๋ยว
เออหลงเมื่อกี้เสียงเสียงเสียงหลงเลยหลงเลยเมื่อกี้
ไม่มีแล้วผม
โอเคคะแนนดี
โอเคผม
หนูหลงอ่ะ
สองพันต่อเก้าร้อย
ล่างไม่มีนะล่างไม่มีนะ
คะแนนดีคะแนนดี
อ่าฮะได้ได้ได้
เยี่ยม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 
อ่าเราเราเรา
ใครที่อัดใครที่อัดน้ำประตูระวังอ่ะเขาวงก็โดดผ่านตีนะ
ตอนนี้เราอยู่สีแดงเราเราจะบักเกิดบ้านเขาสำหรับคนที่ ไม่รู้นะ
อ่าฮะ
บีถอยมาเพื่อนถอยมาถอยมา
โดม โดมบินหาดิโดมบินหาดิ
ไป หาอยู่หาอยู่
เขาบิน
วิ่งหนูวิ่งอยู่ซ้าย
อืม
มีมีสเกลอยู่ตรงกลางอ่ะผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นะ
ล่างไม่เห็นใคร
วันนี้ไซเลอร์จะให้ซีเซตไหน
อ่าเขาเกิดฝั่งไหนเยอะ
เออ
ต้องบ้านเขาดิเพราะวันนี้เขาอยู่สีน้ำเงินเขาไม่บักแบบเราอ่ะ
บ้านเขา
เออ
อืม
ไม่น่าได้วะคุณนุ่นเล่นขวาล่างก็ได้
ใช่เขา
โอเคเดี๋ยวซีเดี๋ยว
เล่นจะเล่นสายล่างไหมล่ะ ที่ที่ที่คุณนุ้นจะเล่นสายล่างป่ะ
ซีสัก สิบหกแล้วก็ถอยมาขวาล่างนะคะ
ที่คุณนุ้นเล่นสายล่างไหมล่ะ
ไหวเหรอตีสี่
หึ ไม่น่ามั้ง
ไม่รู้ว่าเขาจะเวทบ่เดี๋ยวดูกัน
ไม่ซ้ายล่างมันบีป่ะ
สายล่างเอที่คนน้อยคนน้อยไหวคนน้อยไหวคนน้อยไหว
อ่า บ้านเราไม่มีนะบ้านเราไม่มีนะ
คนน้อยไหวอยู่ละ
แป๊บนึงผมเล่นขยับตัวจินซีแป๊บนึง ติดเลยวะเฮีย
อ่าคุณโอเล่นไหนอ่ะ
คนเขาแค่ เดี๋ยวเล่นขวาล่างให้เดี๋ยวตีซีมันเล่นสายล่างเลย
อ่าเดี๋ยวตี้จีไปซ้ายล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุยคุยเปลี่ยนเป็นฮิวเลยนะอาจจะต้องชน
โอเค
ซ้ายล่าง
อ่าที่เอครับรวมรวมรวมขวาล่างครับ
ให้ซีซ้ายล่างเหรอ
สายล่างมัน ได้ได้ได้ คนเขาน้อยอ่ะไม่เยอะไม่เยอะ
โอเคโอเค
เผื่อเขามาขวาใช่
มีสเกลเขาอยู่อยู่บนคนนึงนะ
ซ้ายบน
โอ้เก้าสิบคนเองเหรอ
เห็นวิ่งผ่าน
บีมาขวาบนนะครับ
โอเค
เขาเหมือนเหมือนวิ่งไปทางบนกันนะตอนเนี้ย
ใช่สายสายล่างบอดไฟ
โดมดูโซนบนไว้หน่อยฉันเห็นเขาบางคนอยู่
อ๋อเหรอโอเค
อืมโซนล่าง
อืม
โอเค
ไม่ ไม่เห็นใคร
กำลังบินดูเป็นจุดๆอยู่ล้อมึงนะ
อ่าฮะ
เฮ้ย
เดินดูให้อยู่แป๊บนึงนะ
อีกนาทีครึ่งนะอีกอีกประมาณนาทีสิบวิบอสเกิด
หาหารอบๆหน่อยหารอบๆหน่อย
โอเค ซ้ายล่างเราเซ็ต
วิ่งวิ่ง
ผมว่าเขาน่าจะแอบ
เจอเจอเจอบีเจอ
เออ มีสเกลมีสเกลอยู่คนนึงวิ่งไปดูแล้วเขากลับไปแล้วพี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนสกาวตรงไหนครับ
เออที่เมื่อกี้
สเกลดู ซ้ายบนให้หน่อยนะ
เซฟบอกขวาบน เซฟบอกขวาบนจบบอดอะไรอะขวา
เขาซ้ายล่างเมื่อกี้มาดูคน
อ๋อมันมันจะเล่นขวาบนครับบอก
สองคน
อ่าเมื่อเมื่อกี้เจอสองตัว
ซ้ายบนไม่มีนะซ้ายบนไม่มีนะ
อ่าฮะ
อืมเอาขวา
ซ้ายล่างมีสเกลมาดูนิดนึงแต่เหมือนเขาเห็นเราเขาก็ถอยไปละ
อ่าเตรียมอีกเท่าไหร่เนี่ยอีกสี่สิบปีครับเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับพี่
ซีเป็นไงบ้างมีคนไปไหม
มีคนมีคนบอกว่าเขาจะเอาขวาบนพี่ อืม
เฮ้ยประตูบ้านเขาอ่ะฝั่งบันไดบ้านเขาอ่ะเฮ้ย
อืม ซ้ายบนยังไม่มีนะ
สามสิบวิบอสเกิดนะคะ
พี่หมูทะเป็นลม
มันมา มันมา เอ่อซ้ายล่างแล้ว มันมาซ้ายล่างแล้ว แทงชนหน่อย แทงชนหน่อย
อืม
แทงโดดหน่อย
ไปใช่ปะ
แทงอุดเร็ว มาซ้ายล่างแล้ว
บีบีมาเซตขวาบนเลยครับ
อ่าที่ที่
โอเคเขา
อ่า
อ่าที่เอ
อยู่ขวา
ฮัลโหลฮัลโหลซ้ายบนเริ่มมา
เซตไว้เซฟไว้ที่เอเซฟไว้
ซ้ายบนเริ่มมาแล้ว
ซ้ายล่างมันมา
เดี๋ยวโอเอาเอ่อคนที่เอฟเคไว้เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวโอเอาคน
โยกแล้วพี่เขาโยกเขาโยกเขาโยก
เอฟ
ได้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 
เคไปช่วยสายล่าง
เตรียมนะคะห้า เดี๋ยว damage เตรียม ulti นะ
ห้าสี่สาม
มารวมกัน มารวมกัน สามสองหนึ่ง damage ulti เลย
บอสเกิดบอสเกิด บอสเกิดเอาบอสเอาบอส
เลยครับตีเลยตีเลยตี
ตอนนี้เลยกดจิตเลยฮิวกดจิตครับฮิวกดจิต
บอสเกิดนั่นตีเลยครับ
สายบนเป็นไงโดม
ฮิวกดจิตให้หน่อย
มีน้อยมีน้อยรีบมารีบมารีบมา
บีไปบีไปซ้ายบนครับไปซ้ายบนปล่อยมอนเลยไปซ้ายบน
หนูหนูหนูไปช่วยตีอยู่
ซ้ายล่างชนอยู่ซ้ายล่างชนอยู่
เรือบอลลดไปสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สายล่างสายล่างไหวสายล่างไหว
กำลังไปกำลังไป
ซีชนอยู่นะ
บีซ้ายบนถึงแล้ว ulti
อ่าขวาขวา
มอนได้ได้ได้บอสแล้วได้บอส
ได้เลยนะ
ขวาล่างขวาล่างมอน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเร็วหน่อยเร็วหน่อยต้องเร็วกว่านี้พี่
เอา
ไอ้เหี้ย
ตกกุ้ง
เอามอนให้หมดก่อนเอามอนให้หมดก่อน
ไม่ทันว่ะ
ขวาล่างขึ้นกลางเลยขวาล่างขึ้นกลางเลยขวาล่างขึ้น
แล้วเราขึ้นกลาง
เฮ้ยได้อยู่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 
กลางเลย ตีตีเอครับขึ้นกลางเลยครับตีเอขึ้นกลางเลย
เดี๋ยวซีซีตีมอนแล้วขึ้นกลางเลยค่ะ
อ่าบีถึงแล้ว ulti ได้เลยนะครับกดจิตกระโดดใส่ไปเลยบอสเหลือเท่าไหร่ไม่น่าทันมั้ง
เขาได้ว่ะ
ขึ้นกลางมาเลย
อยู่บนซ้ายล่าง
เขาได้ว่ะเขาได้แบบเขาเยอะว่ะ
เออเขาไม่ทัน
ซี
เอาเอามอนเอามอนครับเอามอนไปหลักตีเอเอามอนไปหลักตีคนไปด้วยครับ
ซีขึ้นกลางไปเอามอนขึ้นกลางขึ้นกลาง กลางเบอร์ห้ามา
ไฟเราไม่เสียใช่ปะ
ขึ้นกลางแล้ว
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียโอ้มาช่วย
โอเคโอเค
อ่าตรงเลขเจ็ดที่บี support เขาเยอะครับ เลข เขากำลังหนีเขากำลังหนี
กลางเล่นเลย
กลาง
กลางเลย
เล่นเล่นกลางเลยเล่นกลางเลยเล่นกลางเลย
เล่นกลางไปเล่นกลางไป บีเอาให้หมดบีเอาให้หมดสายบนอะ
ใครหลงเล่นเลยครับใครตัวตัวใครหลงเล่นเลย
โดดเลยโดดเลยเอาเลย
โอเคเขาอยู่กลางเอ่อ
โอเค
เอาเอามอนเอามอนกลางด้วยครับตรงตรงมุมตรงมุมอ่ะ
เสร็จแล้ว บีมาดักมาดักหน้าบันไดครับผม
มุมซ้ายมุมขวาเอาเอาหมดเอาหมด
ขวาบนมอนเหลืออยู่ขวาบนมอนเหลืออยู่
ตามกลาง
เล่นเหมือนเวฟแรกมาดักหน้าบันได
อ่าฮะ
หน้าบันไดปะทะอยู่
นับวันในฝั่งฝั่งไหนฝั่งเขาหรือฝั่งเรา
ฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งเขา
โอเคได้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  ดันไปครับที่เอ็นดันลงไปเลยดันลงไปเลย
อ่าขวาบนมอนยังเหลืออยู่อ่ะไม่มีใครตีเหรอ
ตรงกลางโล่งเลยตรงกลางโล่ง
ซีว่างเปล่าซีแวะไปหน่อย
ใครผ่านไหม
ซีซีเราไปขวาบนเลยซีเราทิ้งคนไปขวาบนเลยให้บีเขาชนไป
ดันลงไปเลยครับที่เอที่เอดันเล่นไปเลยดันเล่นไปเลย
ซีเราไปเก็บมอนนะ
เอาให้หมดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาได้สามพันเนี่ย
อืม
ใช่
อย่างน้อยยื้อไว้ก่อน
น่าจะเวฟสามมันยังไงก็ได้ไม่เป็นไร
ใช่
ยื้อเวฟสองไว้
ยื้อไว้อย่าเพิ่งเข้าถึง
ดันไปเล่นหน้าบ้านครับเลยครับดันดันไปเล่นเลยครับที่เอเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เคเหลืออีกกองนึงขึ้นไปเอาแล้วก็กลับขึ้นไปเล่นได้
ได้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 
มาช่วยแล้วพี่โดม
เออ
ตีมันตีมัน
หนูไปช่วยแล้ว
แล้วมามาตี
ตีมันตีมัน
คน
เพิ่งได้ยินเพิ่งได้ยินเสียง
ตีมัน
ลุกเขาพี่
ตีมัน
<laughs> หรือว่าทำไมเบอร์เจ็ดก็ทำอะไรอยู่คนเดียว
โหแต้มสนามหลักห่างมากเลยเนี่ย
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูคน เอ่อหนึ่งสอง
ไป
เอ่อตีโดม
กลับกลางมาหมดหมดหมดละ
ตี
เขากำลังจะหนีอ่ะ
ตีบีโดม มีคนไม่ตีอ่ะมีคนได้ศูนย์แต้ม
พี่เฟยเขามาช่วย <laughs> พี่
ชื่ออะไรอะอ๋อตัวนุ่มแน่เลยใช่ไหมตัวเก่านุ่มอ่ะนุ่มนุ่ม
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งที่ตัวแซดอ่ะ
ตัวเก่าทำไมหรอ
อ๋อ อ๋ออยู่บ้านเออโอเคเห็นแล้ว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 
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนูจะตายพี่
เออเออไม่เป็นไรใครพี่ก็จะตายเหมือนกัน
ตัวเก่าไม่ถึงเลยว่ะ
ตายแน่
ไอสัตว์สเกาตายคู่เลยใช่
คน
เออได้เออ
ไหมเนี่ย
โอเคโอเคเอ้ยพี่อีกเหลืออีกคนนึง
ระวังออกมาตานาทีนะครับระวังครับทุกคนครับ
มึงจะแดนไปแดนปากกันทำไมวะสองคนนี้
แย่ว่ะฝั่งฝั่งสีน้ำเงินไม่มีท่าเรือว่ะอดจุงไปท่าเรือเลย
โอเค โอเคสายล่างโลกอะสายล่างโลกอะเคลียร์เสร็จแล้ว
แม่งเอ้ย
<laughs> เฮียสองคนเอาให้ละ
เราเราเกิดผิดฝั่งนะปกติเราเกิดฝั่งสีฟ้าเนี่ยไปจูงเขา
เออ
อ่า
ท่าเรือแต่ปกติ
บีถอยมาเลยครับถอยมาเซตกลางไป
มามามาที่เอเหมือนกันครับที่เอด้วย
โอเค
ที่ที่เอเริ่มถอยมาครับเดี๋ยวรับเพื่อนด้วยนะครับแค่ที่เดียว
นี่ตีเราก็มาถอยมาเซตกลางได้เลย
แยกเล่นได้นะคนเขาไม่เยอะ
เดี๋ยว
เอ๊ะได้
ใช
ให้สเกล่ดูก่อนว่าเขาเซตไหนอะเดี๋ยวฟรีไปสเกลบินหน่อยดิ
ได้
เออดูอยู่
กำลังวิ่งดูอ๋อหนูเห็นสเกลเข้ามาซ้ายล่างพี่เข้ามาซ้ายล่างอยู่
เขายังไม่เซตหรอกเขาน่าจะอยู่บ้านอ่ะ
ใช่
วิ่ง
คนก็น้อยมาก
อ๋อโอเคพี่คุณเริ่มมาซ้ายล่างคนสองคน
ขวาบนไม่มีขวาบนไม่มีมาได้มาได้ ไอ้ยขวาล่างนี่พูดผิดโทษที
ไม่เราต้องไปที่ที่เขาอยู่ดีเราจะได้ชนถ่วงเวลาเขาอะ
อืม
โอ้ไปทำที่เดียว
แต่มันถ่วงไม่ได้หรอก
ขอขอว่า
เพื่อหา
แต่แค่
เขาอยู่ตรงไหน
แต่แค่จะ
ขวาบนไม่มี
ไปให้เล่นเฉยๆไปตีเขาอะ
ไม่เจออะ
ซ้ายล่างหน่อย
เขายังไม่ออกมาจากบ้านไม่ใช่เหรอ
อ๋อตีสายได้ได้ แยกแยกเล่นได้เลยครับใครใครจะไปตีหมอนฝั่งไหน
หนูไปเขาเซต
แยกได้เลย
ใช่ค่ะใช่
ซ้ายล่างใช่ไหมซ้ายล่างเยอะไหมหรือว่าแค่
เออมีมีสองสามคน
บี บีมาซ้ายบนมาเดี๋ยวพาไปเล่นกับคนมาซ้ายบน
สองสามคน
โอ๊ย
โดมหาให้หน่อยโดมหาหน่อย
ซีซีเล่นซีเล่นซ้ายล่างไป
ไม่เจอไม่เจอเหมือนกัน
เกิด
ขวาล่างไม่มี
กำลังคิดเหรอ
ซีเล่นซ้ายล่างเลยค่ะซีมาซ้ายล่างเลย
จริงเนี่ย
อ่าตีเอตีเอบาง
หมูทะหมูทะหมูทะเอามันดิสองตัวเนี้ย
ตี ตี
ซ้ายล่าง
เดี๋ยวตีเอตีบอลเสร็จเดี๋ยวไปขวาบนนะ
เซตขวาบน
เฮ้ยขวาบนมาขวาบนเริ่มมาแล้ว
หาไปซีไปขวาบนแทนไปซีไปขวาบน
อ่าตีบีตี ไปเลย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 
ซ้ายล่าง
ไม่ทันมั้งซีซีไม่ทันมั้งเหลือหนึ่งนาทีอะตีมอนไปเลยก็ได้ตรงนั้นอะ
มาตีตีมันไปก็ได้อะ
เออไม่ใช่หนึ่งวิเมื่อกี้พูดผิด
พี่เขามา
บอสบอสตายแล้วบอสตายแล้วตีเอไปเสริมหน่อยครับตีเอไปเสริมของขวาบนหน่อยครับ
ซ้าย พี่ซ้ายล่างพี่
เออไปจะแยกล่างไปแล้วแป๊บนึง
มาพี่แยกล่างมา
เขายังไม่เขายังไม่สามพันนะโอ้โหแต่คะแนนสนามหลัก
หนูจะตายแล้ว
ไปไปช่วยอ่าไปช่วยไปช่วยไปขวาบนหน่อยครับ
โอ้ไม่ละ
หนูว่าทัน
คะแนนสนามหลัก
จบแล้ว
หนูว่ายังไงชนะ
จบแล้ว
มันจบแล้ว
ก่อน
มันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว
โอ้โหยังไม่ทัน